เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคน โอ้โห ปลาขาวทุกคน ปลาจาด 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 โอ้ย
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You are not a bakery of life.
โอ้ ຖືກປູໂຕໜຶ່ງທຸກຄົນ ປູມາລັກກິນເນາະ. ອັນນີ້ປູຫີນເດ້.
I'll fulfill what I started.
ດຽວໃຫ້ນ້ອງກິນອັນນີ້ ທີ່ມາກະທາງນີ້. ໂອ້ ປາຈາດ ປาจาด. สบายดีเนาะ มื้อนี้พบกับพวกเฮาอีกเช่นเคย สามอ้ายน้องบ้านป่าเนาะทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนไปใส่เบ็ด ไปเบิ่งว่าสิได้บ่ได้เนาะทุกคน ไปเบิ่งนำกันเลย เฮาสิใส่เอาปลาดุกกับปลากั้งเนาะ ปลาดุกกับปลากั้ง แล้วก็ไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน เดี๋ยวจะขี่รถจักรตัวนี้ไปเนาะ ขี่รถจักรไปทางนี้นี่แหละ ทางนี้เนาะ พู้นเบิ่งแต่จอมภูหมดแล้วทุกคน นี่จะเป็นสวนยางพาราเนาะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอยู่แคมห้วยเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ มาเบิ่งว่า เดี๋ยวเฮาสิไปขุดเหยื่อก่อนทุกคน ขุดเหยื่อก่อน อันนี้ก็คือห้วยน้ำที่เฮาจะใส่เนาะ นี่เนาะ แต่กี้น้ำใหญ่ท่วมฮอดพี้ทุกคน น้ำฮอดพี้ แต่ก็โอเคอยู่ พอใส่ได้เนาะ ซอกขุดเหยื่อเนาะทุกคนเนาะ นี่ มันจะมีแบบ มันจะมีขี้ของมันแบบนี้เนาะ มันจะโยนขี้ของมันออกมาเนี่ยแบบนี้เนาะ แล้วก็มาขุดเอาอันนั้น ขุดเอา โอ้โห ตัวบักใหญ่ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ขุดได้ตัวบักยาว บักยาว นี่ นี่ หมดอันนี้ เออ สุดยอดเลยเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาสิทดลองมาใส่บ่อนมอๆ บ่อนนี้เบิ่งเนาะ ว่ามันสิถืกบ่เนาะ แต่บ่อนนี้เป็นบ่อนขุดเหยื่อล้าๆ ทุกคน เฮาสิบ่ใส่อันแถวๆ นี้เนาะ เฮาจะไปใส่เทิงเนาะ เพราะว่าอยู่เทิงหั้นมันค่อนข้างมีหลายกว่าอยู่แถวนี้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อของเฮาเนาะ นี่ เบ็ดเนาะ เอามาเสียบแบบนี้เลยเนาะ โอเค นี่เนาะแบบนี้เนาะ ประมาณนี้ทุกคน โอเคใส่กันเลย ใส่บนนี้เลยทุกคน โอเคเรียบร้อย มันๆพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย แบบบรรยากาศแบบ คิดฮอดตอนสมัยยังน้อย 7-8 ปีทุกคน ตอนอายุ 7-8 ปีมาซะตลอดเพราะว่าหมู่บ้านเขาเจ้าอยู่แถวนี้เนาะหมู่บ้านเขาเจ้าอยู่แถวนี้เนาะแล้วเขาเจ้าย้ายไปเนาะย้ายลงไปอยู่ทางลุ่มพุ่นทุกคน ได้ประมาณ20 ปลายปีแล้วย้ายลงไป เนาะ จนมาฮอดเดี๋ยวนี้ห้าก็มาลองใส่เนาะว่ามันสิคือเก่าบ่คือตอนยังน้อยบ่เนาะ มาเบิ่งนำกัน หลังจากที่เราใส่ได้5 นาทีทุกคนเราสิลองขึ้นไปสิลองลงไปเบิ่งเนาะเมื่อกี้เราทดลองเบิ่งซื่อๆคันท่าบอนคันท่าบ่ถึกเราสิขึ้นไปห้วยอีกตึมห้วยนึงเนาะมันมีอยู่2ห้วยเนาะติดกันเนาะแต่ว่าห้วยอีกตัวนึงหันค่อนข้างไกลกว่านี้เนาะ ขี่รถขึ้นไปอีกตึมประมาณ15 นาทีเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่ ไปเบิ่งเลยทุกคน คันบ่ถึกเราก็กู้เลยเนาะ เอาเรื่องบ่ โอ้บ่ถึก เราก็กู้เลยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าบอนนี้มัน เฮาบ่ได้ใส่หลายเนาะ เฮาใส่น้อยเดียว โอ้ย บ่ถึก และแล้วทุกคนเราก็ขี่รถจักรมา 15 นาทีฮอดบอนไซเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิ ลงไปใส่กันเลย เริ่มบอนนี้ขึ้นไปเนาะ ทางค่อนข้างลำบากหน่อยหนึ่งทุกคน ค่อนข้างมื่นเนาะ เนี่ยเนาะเราจะปักแบบนี้เลยทุกคน เนาะ ปักไว้แบบนี้เลย เนาะปักไว้แบบนี้ ห้วยน้ำค่อนข้างน้อยแต่ว่ายังมีป่าไร่เนาะทุกคนเนาะ ยังมีป่าไร่ช่วงนี้มันจะเป็นน้ำสีแดงเพราะว่า ฝนหาเยอะเนาะแล้วก็มาตลอดเลย เป็นช่วงที่ ฝนมาไล่ทุกคนเบิ่งน้ำท่วมฮอดถึงเลย เราจะทายไปเรื่อยๆแบบนี้แหละทุกคน ทาย อันเห็นมันสั้นแบบนั้นนั่นบ่แม่นมันทึกเลยทุกคนมัน น้ำเสาะเนาะ น้ำพัดมันก็เลยแบบสั้นแบบนั้นเนาะ เวลาเราปักลงแบบนี้เราสิบ่อันนั้นเราสิบ่ฮู้ว่าป่าทึกบ่ทึกแต่ว่าเราสิมายกเอาเนาะทุกคนเนาะ ถอนออกเบิ่งเนาะ นี่แบบนี้เลย ง่ายๆแบบนี้ ใส่ไปเรื่อยๆ บ่ติ้งเลยบ่ติ้ง
คันบอกอะไรอยู่ครับพี่หนู เชื่อเชื่อ กล้าเมืองฮดล่ะ
มาสู้กันเรื่องอะไรเด้
โอ้
โอ้ย
โหเม็ดลาดเลย
กระมัม
อีปลาแล้ว
ก่อนเดี๋ยว
<laughs> โอเคเนาะจะมาเบิ่งลังนี้เนาะทุกคนเนาะ
มันเหี้ย
ปื้อเหี่ยวลวดเลย โอ้เรียบร้อยโอ้โหตัวแรกทุกคน โอ้ยตัวแรกตัวบักใหญ่
สุดยอด
ปอใส่บักงามทุกคน
ธรรมชาติ
เราเกิดนี่เกอปลีเกอตับเบิ้ลแล้ว
ปลาปลักปลาปลัก
ปลาปลักอะ
เออ
ปลักอัดกับปลัก
นี่โอ้ใส่งามๆเลยทุกคนอันนี้ปลาดุก
ปลักกับ ปลา
ธรรมชาติเลยทุกคน
ปลาดุก
ห้วยนำแบบนี้เลย
ปลาดุกห้วย
ปลาดุกห้วยเนาะอ๋อนี่ใส่งามๆทุกคนเสียดายมันตัวน้อยเนาะ
ยังมีอีก
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปย่ามลงเบิ่งทางนั้นทุกคน โอเคอ๋อใส่งามๆนี่แหละ วิธีหากินแบบคนบ้านป่าเนาะโอเคแต้มแรกทุกคนนี่แหละ <laughs> ฟ้ามันบุดีแล้วเด้อบาทนี่โอเคแต้มแรกทุกคนมันนะแบบนี้นะใส่ยามลงไปหุยหุยเหยื่อลอยฮะโอ้อันนี้เหยื่อหมดเนาะทุกคนนะเหยื่อหมดมาเบิ่งอีกเติมลังหนึงเนาะเป็นอะไรเป็นอะไรบัดนี้นะเหยื่อหมดเนาะทุกคนเนาะเบิ่งโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยวู้ฮู้ โยเกอร์ เมอกาเมลกาเลิน โอ้ยมีแต่ปลาดุกทุกคน ปลาดุกอีกแล้วนี่นะ โอ้ตัวนี้ก็ โอ้ใสงามๆน่าจะเป็นครอบครัวของตัวเมื่อกี้เนาะซ้ำกันเลย มีแต่ปลาดุกปลาดุก อ๋อพี่ สุดยอดเลยกลืนลงไปลึกๆเลยทุกคนปลาดุกนะ สุดยอดสุดยอด โอ้มัน มื้อนี้นะ อ๋อพี่อันนี้ตัวแรกเนาะ ตัวที่สอง โอเค นี่แหละ โอเค สุดยอดผมมันทุกคน อ๋อ ต่ำนี่ทุกคน ต่ำนี่แบบนี้ งอแม่งอแม่ นี่เอามาเบิ่งตัวนี้ทุกคน เช็คบ่ เอาบ่
โอ้ยเหนียวหมด
โอ้เหยื่อหมดอีกแล้ว
โอ้สองคน
ตัวเหยื่อหมดตลอดอ่ะ
สองคนสองคนสองคน
นี่ยังบ่นี้ยังบ่นี้ เบิ่งดู
Itu juga.
เอาเรื่องบ่
เหนียวหมด
โอ้เหยื่อหมด คือเป็นอันนี้
โอ้นี่สู้เนาะ
เรียบร้อยโอ้อันนี้มันปลากังทุกคน ปลากังแต่ว่ามันตัวน้อยเนาะโอ้ แซมงามเนาะ นี่นะ แบบนี้นะไปเลี้ยงพอดีเลยทุกคนนี่นะ สุดยอดใหญ่มาในบักเลือกบักเลือกงามนะนี่ สุดยอดสุดยอด เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคน โอ้โหปลาข้าวทุกคนปลาจาดปลาจาด ปลาจาด โอ้ดนได้ดนได้ตัวนี้นะ แบบนี้นะทุกคนปลา
เรียบร้อยเรียบร้อย
งาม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 อ๋อดิตุยงามงาม
สุดยอดสุดยอด
โอ้ปิงสุดยอดเลยปิงสุดยอดเลย
เดี๋ยวแล้ว
สุดยอดสุดยอดในนี้แหละซอกแบบนี้แหละทุกคนที่เราซอกนะ นี่แหละปิงคักทุกคน
สุดยอดสุดยอด
เมซิงอมฤต
เรียบร้อยเรียบร้อย
เทียบไปใช่หรอ
โอ้เรียบร้อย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 
ตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่โอ้ปลาคัง ระดับโอ้ปลาคัง ระดับ โอ้ปลาคัง ระดับ เอาลูดซ้ำ
รูดแล้วเรียบร้อย
ประมาณ3 โลผมมีพิษทุกคนเมื่อกี้ ปักบนนี้เมื่อกี้อันหนึ่งเนาะแต่ว่าให้ไปใช่ อ๋อยังอยู่ยังอยู่ เยอะเลย อยู่บ่ คารวัตนะ
ครับครับ
คาด โอ้ปูแล้ว เอาแล้ววันนี้เอาเรื่อง
แล้ว
ได้บ่
ไปครับ
เรียบร้อยโอ้วันนี้เป็นปลา จาดคือเก้า โอ้ตัวแห้งนี่นะใส่งาม สุดยอดสุดยอดป้อปลาข้าวแบบนี้แล้วเอาซอกนะทุกคนเอาตั้งใจมาใส่ตัวนี้นี่แหละ ก็งามๆเลย
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้
ฮะ จับมือ ยะ
ชิว โอ้โห ก็คือเอาแล้วได้ทุกคน แม่โอ้เอาแล้ว ปลากัง ทุกคน โอ้ตัวนั้นกระทึกโอ้ส่งบอลเลยทุกคนส่งอันเลยเรียบร้อย ปอ อันนี้มันตะเลยเนาะ
เรื่องตะเลย
ตะเลยปลาพันเนาะทุกคนเนาะปลาพันอันนี้ปลาพันเนาะตัวก็ยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตัวนี้เป็นปลาข้าวเนาะปลาจ้านเนาะส่วนใหญ่จะเป็นปลาจาดพวก ปลาจาดปลาดุกปลากังเนาะ อ๋อตัวนี้ เบ่งอึ้งลึง อุ้ยลุยอุ้ย เกือบรุดเดี๋ยวกับจับใส่คล้องก่อน อ๋อบุนึกบ่ฟันบนนี้เนาะโม่กันทุกคน เนาะมา
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนบนนี้นะเบิ่งคือว่าบ่ตึงบ่ยังเนาะทุกคนเนาะว่าสุดท้ายทึกเนี่ย ตัวนี้ใหญ่ขึ้นแล้วเนาะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วทุกคน พี่นะ อ๋อดู อันนี้มันดิ้นเองเด้อันนี้มันดิ้นเองเด้ยังเป็นๆอยู่ได้นี่นะมันเนาะ โอเคเนาะตัวนี้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วทุกคน มันเพราะว่ามันเริ่มแรงแล้วเนาะ มาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะบนนี้เนาะ เอาไส้มันไปทางนี้
เดือดร้อน
ไส้มันไปทางนี้โอ้พี่มาแล้ว
ไม่ช่วยร้อง
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ เรียบร้อยทุกคน โอ้ว้าว อ๋อตัวนี้สุดยอดเลย มักงามเนาะตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไป ข้างในกรงเนาะข้างในตู้ไว้ไม่ในกรง โมเมนต์นก <laughs> อ๋อ ตัวนี้ตัวใหญ่เริ่มตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วทุกคนเพราะว่า มันแรงมาแล้วเนาะเพราะว่าป่ามันกำลังออกป่ามันกำลังออก โอ้ชื่อปูตัวหนึ่งทุกคน ปูมาลักกินเนาะอันนี้ปูหินนะ อันนี้เขาเอิ้นปูหิน อ๋อเมื่อกี้มาลักส้มพอแล้วเบ็ดคาดซ่องซ้ำอันนะทุกคน เบ็ดคาด ซ่องซ้ำอันเหรอย้อนตัวนี้นี่แหละเราก็จะโบเว้นเนาะจะเอาไปจี้แกมเหล้าเนาะโอเค ปูจี้แกมเหล้า มาเบิ่งล่างนั้นเนาะ เรียบร้อยโอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก เหมือนปลาดุกไอเยี่ยมเด้อ ปลาดุกน้ำห้วยนี่นะพอตัวนี้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะทุกคนเนาะ โอ้ปลางามปลางาม สุดยอดของมันโอ้ย รุดดิบ่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยเนาะ สุดยอดเนาะอย่างล่างนี้ทุกคน ล่างนี้ล่างนั้น3-4ล่าง เรียนกันเดี๋ยวเรามาเบิ่งล่างนี้เบิ่ง ได้บ่ อ๋อเหยียบ เหยื่อหมด เหยื่อหมดทุกคน เรามาเบิ่งล่างนี้เนาะทุกคนเนาะ มันสิได้บ่ อันนี้บ่แม่น โอ้ยเนาะ นิ้วมือยังยาวกว่าซ้ำ แนวนี้ก็ยังมาทึกมันนี่ โอ้หายแหงดู มา เอาก็เอาเนาะ เอาก็เอา ทุกคน มาเบิ่งเนาะมักว่า มักเดือป่าเนาะ เดี๋ยวเราให้น้องลองล้างกินอันนึงครับเบิ่งได้ เดี๋ยวล้างก่อนล้าง นี่เนาะมากอันนี้เนาะ แซ่บบ่ แซ่บเนาะทุกคนเนาะ งามเนาะ รูดซ้ำ โอ้ยเสียดาย มันห้ากระทึกเนาะเราห่อไว้ยกมันเรามันตัวนี้โอ้ยยัง โอ้ยเสียดาย ทึกแล้วรูดไล่ตัวไล่ทุกคน ได้แล้วมันรูดนะ แบบว่ามันห้าก็กินเนาะ ห้าก็กินเนาะเอาไปยกโอ้ยนี่เหยื่อหมด เนาะ มาพี่ทุกคน มาเบิ่งร่างนี้เนาะ มานี่นะ เบิ่งร่างนี้เบิ่ง ได้ปะ โอ้ยัง บ่ทึก วันนี้เราสิยามลงแล้วเนาะทุกคนเนาะยามลงนี่เติมหอบหนึ่งก็ยามขึ้นเนาะโอ้ทึกแล้วอันนี้มัน ป่าจาดคือเก่านะทุกคนเนาะเป็นป่าที่เราแบบตั้งใจมาซอกมาห้ามันเนาะ ตั้งใจมาใส่เอา ตั้งใจมาซอกปลานี้เราเอาไปปิ้งทุกคนแซ่บสุด ปลาน้ำห้วยเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นหอบสุดท้ายเนาะหอบสุดท้ายที่เราจะยามลงไปเนาะยามลงไปแล้วก็ยามขึ้นเมื่อแล้วก็พร้อมกับกู้ไว้เลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา3 โมงแล้วเนาะ3 โมงเราจะได้กลับไปบ้านก็เลยต้องได้กู้เนาะ ถ้าปกตินะเราใส่ตอนแรงทุกคน4 5 5 โมง5 6 โมงนี้ทึกดีเราทึกปลาใหญ่เพราะว่าปลาใหญ่มันจะบออกตอนสวยเนาะ โอเคเอาไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน นั่งต่อไปกันเลย ทึกบ่ เนาะเปลี่ยนเหยื่อบ่เนี่ยอย่างบ่นี้เนาะ เราจะใช้มืองมลงไปเนาะทุกคนเนาะว่ามันทึกบ่ อย่างบ่ทึกตัวนี้กัน นี่ตัวนี้เนาะ ลงเลย ติดต่อรอเรียนกัน เหยื่อหมดบ่นี้เหยื่อหมด อย่างบ่นี้ อันนี้มันปกติเลยทุกคนน้ำขุ่นเราจะมาเซอร์เนาะ ถือบอกอันนี้โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> อันนี้ ปลาข้าวปลาจ้านั่นเองเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แหละปลาที่เราตามห้าเนาะ มานานซ่องนาน โอเค เรียบร้อย พยายามลงไปทุกคน มันลากเข้าไปข้างในของเราทุกคนเนาะ ลากเข้าไปได้คน เอาเรื่องบ่ พี่ ลากขึ้นบก <laughs> โมเมนต์อันจระเข้ฟาดหางแล้วบ่ มันลากขึ้นไปถึงเนาะทุกคนเนาะ ป้อยรูดซ้ำ แล้ววัด โอ้โห ปลาจาดปลาจาดเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งลังอันนี้เต็มทุกคน ว่ามันสิทึกบ่คือตัวนั้นบ่ มันอ๋อมันคาเนาะ มันคา โอ้ยรูด โอ้ยเหยื่อหมด ใหญ่เติบเนาะตัวนั้นเนาะ ห้อยตองแตงตองแตง โอ้ยอย่าลุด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  สุดๆไปเลยตัวนี้นะทุกคน เห็ดลาบเห็ดลาบเห็ดลาบ ลาบเพียคมๆนี่ไป เนาะ เยอะ ถึกแล้ว ถึกแล้ว ปลาจาดปลาจาดตัวใหญ่ ว้าวตัวนี้แหละ โอ้ย อ๋อตัวนี้แหละนี่แบบนี้แหละ ที่เข้ายักษ์ใดนะ อ๋อเดี๋ยวเอามาพี่กันเอามาพี่กัน อ๋อตัวนี้คักเลยตัวนี้นะ นี่ คนมาเบิ้ง โอ้ยสุดยอดสุดยอดตัวนี้นะนี่ อันนี้แหละ ปลากังประเทศลาวเนาะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นบ่ อันนี้มันยัง ตัวบ่ใหญ่สมบูรณ์เนาะ ถ้ามันใหญ่สมบูรณ์มันจะเป็นตัวดำกว่านี้ทุกคน ตัวดำกว่านี้แล้วก็ห้างผึ่งกว่านี้แล้วก็แดงกว่านี้เนาะ อันนี้ยังเป็นแบบไซส์ธรรมดาเนาะ ไซส์ธรรมดา เนาะมันจะผึ่งแบบนี้งามๆรถ นี่นะ อันนี้ฝากถึงอัน อายผู้หนึ่งเนาะเราอยู่ประเทศไทยเนาะ เราว่าคันทายใดเรา อย่าลืมมันถ้าเราเบิ่งได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราสิ แท็กไปห้าเราเนาะขออนุญาตแท็กไปห้า แล้วถ้าเราเบิ่งเนาะ ใส่งามทุกคน ที่เมื่อกะทางไง โอ้ ปลาจาดปลาจาดคือเก่า สุดยอดสุดยอด มันทุกคน มาเบิ่งล่างนี้เนาะ มาเบิ่งล่างนี้สิได้บ่ โอ้ยเหยื่อหมด แล้ววับ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ยามเป็นที่เฮียมฮอยกันแล้วเนาะตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมตัวจะกลับกันแล้วเนาะ เพราะว่า มันแรงแล้วเราต้องได้กลับแล้วทุกคนมัน ที่จริงนะช่วงประมาณ3 โมงแลง4 โมงแลงเขาเจ้าห้ากมาเนาะมาเซาจนฮอตประมาณ9 โมง 10 โมงกลางคืนเนาะ นี่นะทุกคน เราได้สำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ได้สำนี้ถือว่าได้แล้ว เนี่ย ได้ทั้งปลาจาด ปลาดุกแล้วก็ปลากังเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ปูตัวหนึ่งเนาะ โอเค วันนี้เราสิกลับไปเฮ็ดคั่วกินเนาะคั่วกินหลังจากคั่วกินแล้วแล้วก็ สิกลับไป ในเมืองเนาะทุกคนเนาะเป็นคนเมืองซะเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้เด้อทุกคนเด้อ ถ้ามักก็ อย่าลืมให้กำลังใจเนาะ พิมพ์คอมเมนต์กันมาหลายๆเนาะอยากตอบคอมเมนต์สินะ ขอบใจหลายทุกคนสบายดีเนาะ หมดสวนเรียบร้อยแล้วทุกคนในสวนก็จะมีงัวเนาะแล้วก็มีรถ จกรถดำ ทุกอย่างเลยเนาะ รวยสุดฮะ รวยสุดเนาะเงินบ่จำเป็นต้องลู่เนาะแต่รถกับสัตว์เลี้ยงเต็ม ลูกเต็มบ้านเต็มบ้านล้านเต็มเมือง จบเนาะ
รถ
นะทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ หลังจากที่ไปใส่เบ็ดกลับมาเนาะ
ไปใส่เบ็ดได้ไก่กลับมานะคะ
นะ <laughs> กินข้าวนำกันเด้อ
เทวดาโพดไปใส่เบ็ดทึกไก่
อืมเห็นไหม ดูไก่นะ
ทุกไก่นะหน่อย
แกงใส่นอซัว
นกไก่เออ
มาไม่มีอ่ามา เรียนมือ
ใช่
กระเจ้าไฟฟ้าเนี่ยนี่ ดอกมา
เอออย่าหมดเดี๋ยวนะใช่ไหมเว้ย
เพื่อน
บ่ลองมาลองได้นะบ่ลองมาลองได้
ดึงสิ
นี่ที่ไอ้ นั้น
อืม
เรื่องมาเดียตำแจ้งไป เรื่องมาอ้าง
บ่
อย่างมา